จังหวัดชลบุรีบ้างนะคะเขามีการแก้ปัญหาเด็กแว้นที่ชอบมาแว้นกันบน
อืม
คือทำให้ผู้คนเนี่ยเดือดร้อนนะคะบนถนนหลวงก็เลยมีการจัดแข่งเป็นเรื่องเป็นราวซะเลยเออแต่ว่าชาวบ้านบอกว่า
อ๋อ ไหนๆก็ชอบแข่งกันเหลือเกิน
ใช่แต่ชาวบ้านบอกว่าการจัดแบบนี้สร้างปัญหายิ่งกว่าเดิมอีก
อ้าวเหรอครับ
อ่านะคะ
เป็นเพราะอะไร
เราไปชมกัน
ครับ
บรรยากาศการจัดการแข่งขันรถจักรยานยนต์ซิ่งนะคะบนถนนสะพานใหม่เลียบชายทะเลตำบลบางทรายจังหวัดชลชลบุรีนะคะกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารฝ่ายปกครองกว่าสามร้อยนายเนี่ยก็ได้ควบคุมดูแลกลุ่มเด็กแว้นและก็กองเชียร์ที่มาเข้าร่วมงานกว่าพันคนโดยมีพันตำรวจเอกปรัชญาประสานสุขรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีได้นำกำลังเจ้าหน้าที่มาตั้งจุดตรวจค้นอาวุธทุกชนิดแล้วก็ห้ามนำเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์เข้าไปในสนามแข่งเด็ดขาดโดยรถที่เข้าแข่งเนี่ยต้องมีสำเนาหลักฐานที่ถูกต้องตามกฎหมายมาแสดงก่อนลงแข่ง โดยรถจักรยานยนต์ที่เข้าแข่งขันนะคะต้องเสียค่าแข่งคันละหนึ่งร้อยบาทใช้เวลาแข่งขันตั้งแต่สามทุ่มถึงเที่ยงคืนซึ่งหลังการแข่งขันบรรดานักบิดเนี่ยก็แยกย้ายพากันกลับบ้านตามที่ตกลงกันไว้กับเจ้าหน้าที่ซึ่งการแข่งขันครั้งต่อไปจะมีขึ้นหรือไม่นะคะทางตำรวจเนี่ยก็จะนำผลการแข่งครั้งนี้ไปประเมินว่าการจัดครั้งนี้เนี่ยชาวบ้านรู้สึกยังไงจัดแล้วปัญหาเด็กแว้นยังคงกวนเมืองสร้างปัญหาให้กับชาวบ้านหรือว่าสร้างความสงบสุขมากกว่าซึ่งแล้วแต่พลตำรวจตรีอัมพลบัวรับพรนะคะผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีจะแจ้งให้ทราบต่อไปขณะที่ชาวบ้านก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์กันนะคะว่าไม่อยากให้จัดการแข่งขันเพราะว่าเป็นการสร้างปัญหาให้กับชาวบ้านมากกว่า
โอ้
อืม